สวัสดีค่ะ หงนะคะ วันนี้มานำเสนอบ้านค่ะ เป็นบ้านสองหลังนะคะ พร้อมอยู่เลยค่ะ บ้านสองหลังสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ติดกับทางหลวงชนบทเส้น 4022 นะคะ เส้นหนองกวางใหม่ไปหนองยายบัวค่ะ ที่ดินแปลงนี้ขึ้นกับตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ บนเนื้อที่1ไร่1งาน เสนอขายอยู่ที่ 2,200,000 บาทค่ะ บ้านหลังนี้อยู่อาศัยได้เลย มีสวนเล็กๆ ลานหน้าบ้านกว้างๆ มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กด้วยนะคะ แล้วก็มีลาน มีดาดฟ้าเหมาะสำหรับชมดาว มีวิวภูเขารอบๆ 360 องศานะคะ นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ โทร 0928685842 หงนะคะ บ้านหลังนี้ห่างจากวัดหนองกวางใหม่ 1.2 กิโลเมตรค่ะ และห่างจากตลาดมังกรถนนคนเดิน 29 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากขนส่งสายใต้ใหม่ตลิ่งชัน เพียง 103 กิโลเมตรเองค่ะ แถบนี้สวยงามนะคะ โล่งๆ ลมพัดตลอดเลยค่ะ สามารถนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ น้ำไม่ท่วมนะคะสำหรับที่แปลงนี้น้ำไม่ท่วม แผ่นดินไหวไม่มีผลกระทบเลยค่ะ ภัยทางธรรมชาตินี่น้อยมากเลยนะคะ หน้าหนาวแถบนี้ก็หนาว หน้าร้อนก็ยังมีลมค่ะนะคะ เย็นสบาย การเดินทางก็สะดวกนะคะ ถนนหนทาง มาได้หลายเส้นทางเลยค่ะ แต่ละห้องก็มีแอร์นะคะ มีแอร์ให้ นัดชมได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ